ฝันร้ายของคนไทยทั้งชาติ คืนแล้วคืนเล่า ที่แม่ของลูกชายคนหนึ่ง ต้องสะดุ้งตื่นขึ้นกลางดึก เพียงเพื่อจะพบว่า ภาพรอยยิ้ม และอาการออดอ้อนประจบของลูก เป็นแค่เพียงความฝัน เพราะในความเป็นจริง เธอได้สูญเสียลูกชายคนเดียว ผู้เป็นที่รักดังแก้วตาดวงใจไปแล้ว เขาจากไปอย่างไม่มีวันกลับ ด้วยวัยเพียง 18 ปี ด้วยอุบัติเหตุทางรถยนต์ หลังจากดื่มเหล้าจนมึนเมา และขับรถกลับบ้าน ในวันรับน้องใหม่ของมหาวิทยาลัย ฝันร้ายนี้ได้ตามหลอกหลอนเธอมาโดยตลอด มีผู้ใหญ่หลายคนบอกเธอว่า การที่สูญเสียลูกชายไปในครั้งนี้ อาจจะเป็นเพราะบาปกรรมที่เธอสร้างขึ้นกับลูกของคนอื่นๆ ในทำนองเดียวกัน เธอไม่เคยคิดเลยว่าอาชีพค้าขาย คือเป็นตัวแทนจำหน่ายสุราที่เธอเห็นว่าเป็นอาชีพสุจริต ไม่ได้คดโกงใคร จะมีโทษภัยมากมาย ดังที่ผู้ใหญ่ท่านนั้นเคยตักเตือน เพราะเธอนึกอยู่เสมอว่า เธอไม่ได้บังคับให้ใครดื่ม เป็นความสมัครใจของเจ้าตัว ยิ่งไปกว่านั้น ธุรกิจการค้าขายของเธอ ก็เป็นสิ่งที่ช่วยให้หลายๆคนมีงานทำ เธอจึงไม่เคยรู้สึกถึงโทษภัยของน้ำเมา ตราบเท่าที่มันยังทำรายได้งดงามให้กับเธอและครอบครัว และลูกชายคนเดียว ก็ยังเป็นเด็กดี อยู่ในโอวาท ไม่ข้องแวะกับสิ่งมึนเมา ตามที่เธอเฝ้าอบรมสั่งสอน แต่ในวันนี้ เธอเท่านั้นที่ตระหนักดีที่สุดว่า โทษภัยของน้ำเมาคืออะไร เพราะความมึนเมาที่เกิดจากสุราไม่ใช่หรือ ลูกรักจึงจากไป และเธอก็ต้องตื่นขึ้นมาร้องไห้คร่ำครวญอยู่ทุกค่ำคืน เรื่องราวของการสูญเสียข้างต้นไม่ใช่เป็นรายแรก และแน่นอนย่อมไม่ใช่รายสุดท้าย เพราะตราบใดที่ค่านิยมในการดื่มสุรายังคงถูกบิดเบือนให้ต่างไปจากความเป็นจริง มีคนมากมายที่เชื่อว่าธุรกิจการค้าขายเครื่องดื่มมึนเมาเป็นเรื่องสุจริต และการดื่มเป็นเรื่องธรรมดา รวมทั้งมีการสร้างค่านิยมแบบใหม่ที่ว่า เครื่องดื่มมึนเมาไม่ใช่สิ่งเลวร้าย จะดีใจ เสียใจ อกหัก รักคุด หรือเลี้ยงฉลองความสำเร็จก็ต้องดื่มสุรา คนทันสมัยต้องหัดจิบ หัดดื่มเครื่องดื่มมึนเมาเพื่อการเข้าสังคม เมื่อมีข่าวออกมาว่ามีบริษัทน้ำเมาแห่งหนึ่งในประเทศไทยซึ่งมีกำไรในแต่ละปีไม่ต่ำกว่า 20,000 ล้านบาทมีความประสงค์ที่จะขยายฐานการผลิตโดยการนำบริษัทเข้าตลาดหลักทรัพย์จดทะเบียนเป็นมหาชนเพื่อจะระดมทุนเพราะเกรงว่าจะแพ้น้ำเมาจากต่างประเทศที่จะเข้ามาขยายตลาดในเมืองไทย หากมองในเชิงธุรกิจจะเห็นภาพสวยหรูของหลักการทางเศรษฐกิจที่ราบรื่นเหมือนถนนที่โรยด้วยดอกไม้ เพราะธุรกิจมึนเมาของไทยจะเติบโตแบบก้าวกระโดดและข้ามคู่แข่งขันไปยืนอยู่ในอันดับต้นๆของโลก ด้วยกำลังการผลิตที่เพิ่มขึ้นจากเดิมถึง 50% โดยเงินทุนกว่า 70,000 ล้านบาทที่ระดมจากผู้ถือหุ้น ซึ่งสามารถทำให้ธุรกิจน้ำเมาของไทยไปปรากฏโฉมอยู่บนสื่อสาธารณะทั่วโลก แม้ทีมฟุตบอลดังๆก็ยังต้องสวมเสื้อที่มีสัญลักษณ์ของน้ำเมาไทยแลนด์ซึ่งเป็นผู้สนับสนุนรายใหญ่ ชาวโลกจะได้ประจักษ์ว่า ไม่เพียงแต่จะมีสถิติของคนเมามากจนติดอันดับ 5 ของโลกเท่านั้น แต่ไทยเรายังมีความสามารถในการผลิตสิ่งมอมเมาได้ยอดเยี่ยมอีกด้วย นี่แหละฝีมือคนไทย กระแสข่าวของการนำธุรกิจน้ำเมาเข้าตลาดหลักทรัพย์สร้างความตื่นตระหนกให้กับผู้มีสติสัมปชัญญะในทุกๆวงการ พ่อแม่ผู้ปกครองต่างรู้สึกเป็นห่วงบุตรหลานของตนเพราะถึงแม้ว่าจะเพียรสั่งสอนถึงพิษภัยของน้ำเมาเพียงไร แต่พ่อแม่ก็จะดูแลกวดขันได้เฉพาะเมื่อลูกอยู่ที่บ้านเท่านั้น หากทันทีที่ลูกพ้นสายตา ผู้ปกครองก็ได้แต่อกสั่นขวัญแขวน กลัวลูกจะตกเป็นเหยื่อของกระแสค่านิยมที่เชื่อว่าการดื่มน้ำเมาเป็นเรื่องปกติธรรมดาและเด็กก็สามารถหาซื้อเหล้าเบียร์ได้ง่ายเหมือนซื้อน้ำอัดลม ทั้งๆที่มีป้ายตัวโตโชว์ให้เห็นอยู่ตามตาที่ร้านว่าการขายเครื่องดื่มที่มีแอลกอฮอล์ให้กับผู้ที่มีอายุต่ำกว่า 18 ปีผิดกฎหมาย คุณครูท่านหนึ่งให้ความเห็นว่าการที่จะสร้างเยาวชนของชาติให้เป็นคนดีเป็นประชาชนที่มีคุณภาพ เราต้องสอนให้เขามีวินิจฉัยที่ถูกต้องว่า สิ่งใดขัดต่อศีลธรรมอันดีงาม ถ้าธุรกิจมึนเมาเข้าตลาดหลักทรัพย์ได้ คงยากที่จะบอกกับเยาวชนว่าน้ำเมาเป็นสิ่งไม่ดีเพราะใครๆก็รู้ว่าการที่ธุรกิจใดเข้าตลาดหลักทรัพย์นั่นหมายถึงการยอมรับในสังคม ความคิดเห็นดังกล่าว ได้รับการสนับสนุนจากนักโฆษณาท่านหนึ่งที่บอกว่ายิ่งมีเงินทุนมากเท่าไหร่โอกาสที่จะโหมกระพือโฆษณาในรูปแบบต่างๆก็มีมากเท่านั้น อิทธิพลของงานโฆษณามีผลต่อความรับรู้ของคนทุกเพศทุกวัย ไม่เพียงแต่วัยรุ่นเท่านั้นที่จะตกเป็นเหยื่อของการโฆษณาที่แนบเนียน แม้ผู้ใหญ่เองก็ถูกชักจูงให้คล้อยตามมามากแล้ว ซึ่งในอนาคต หากธุรกิจน้ำเมาเข้าตลาดหลักทรัพย์ การสร้างภาพลักษณ์ต่างๆจะทำได้ง่ายขึ้น เพียงแค่เจียดผลกำไรเล็กน้อย จากรายได้มหาศาล มาทำโฆษณาส่งเสริมการขาย ใช้นายแบบนางแบบยอดนิยม ใช้เพลงเพราะๆ และประชาสัมพันธ์ว่า สินค้าของตนช่วยเหลือสังคม ช่วยเหลือประเทศชาติ เหล้าคือเพื่อนแท้ของทุกคน สร้างภาพกันอย่างหนักหน่วงเช่นนี้แล้ว จะเหลือช่องว่างอะไรไว้ชี้ให้เด็กเห็นว่า น้ำเมาเป็นสิ่งไม่ดี แม้แต่เยาวชนของชาติก็รู้สึกเป็นห่วงอนาคตของตนเอง ดังที่มีนิสิตหญิงคนหนึ่ง แสดงความคิดเห็นในฐานะตัวแทนเยาวชนว่า เธอไม่เห็นด้วยอย่างยิ่งที่จะนำบริษัทน้ำเมาเข้าตลาดหลักทรัพย์ เพราะต่อไปจะสามารถหาซื้อเหล้าเบียร์ได้ง่ายขึ้น เธอมองว่าเยาวชนจะเป็นกลุ่มเป้าหมายที่ถูกมอมเมาได้ง่าย เยาวชนเป็นอนาคตของชาติ ประเทศชาติจะเป็นอย่างไร ถ้าเยาวชนถูกมอมเมาด้วยอบายมุข เธอจึงฝากวิงวอนมายังผู้ใหญ่ ผู้มีอำนาจในการตัดสินใจทุกท่าน ให้โปรดนึกถึงคนรุ่นลูกรุ่นหลานว่า เขาเหล่านั้นจะมีสภาพเป็นอย่างไร ถ้าบ้านเมืองของเราเต็มไปด้วยอบายมุข ในประเด็นนี้อาจจะมีคนให้ความเห็นแย้งว่า บ้านเมืองมีกฎหมาย สังคมในอนาคตจะเต็มไปด้วยอาชญากรรมและความเลวร้ายได้อย่างไร ซึ่งจุดนี้ก็ต้องชี้ให้เห็นถึงความจริงที่ว่า ปัจจุบันแม้เครื่องดื่มมึนเมายังมีกำลังการผลิตไม่มาก เราก็มีคดีล้นศาล คนล้นคุกจนไม่มีที่จะคุมขังอยู่แล้ว นักกฎหมายท่านหนึ่งได้ให้คำวิจารณ์อย่างตรงไปตรงมาว่า การใช้กฎหมายแก้ปัญหาสังคมช่วยได้เพียงระดับหนึ่งเท่านั้น การค้าน้ำเมาถือว่าเป็นอบายมุขอย่างหนึ่ง ถ้าเราส่งเสริมว่ามันถูกต้องโดยการใช้กฎหมายรองรับ หรือยอมรับว่าการค้าน้ำเมานั้นเป็นธุรกิจที่น่ายกย่อง ก็น่าหนักใจ เพราะถึงแม้ว่ารัฐบาลจะพยายามแก้ไขปัญหาสังคมโดยใช้กฎหมาย แต่ก็เป็นการแก้ปัญหาที่เพียงปลายเหตุ เพราะแหล่งอบายมุขยังอยู่ และนับวันก็จะเติบโตขึ้นเรื่อยๆ มีความจริงอีกประการหนึ่งที่เราจะต้องช่วยกันคิดก็คือ เมื่อธุรกิจน้ำเมาเข้าตลาดหลักทรัพย์ กำลังการผลิตจะเพิ่มขึ้นมากมาย นั่นหมายถึงราคาต้นทุนต่อหน่วยจะต่ำลง นักดื่มจะซื้อเครื่องดื่มมึนเมาได้ในราคาที่ถูกลงมาก และแน่นอนว่าคนเมาในบ้านเราจะเพิ่มมากขึ้น แล้วการที่รัฐบาลชุดปัจจุบันมีนโยบายที่จะพัฒนาประเทศ โดยการพัฒนาคนในชาติให้มีคุณภาพ ไม่ตกเป็นทาสยาเสพติด จะเป็นไปได้จริงๆหรือ เราอาจจะหลุดพ้นจากการตกเป็นเชลยในสงครามยาบ้าที่เคยระบาดเมื่อ 2-3 ปีก่อน หลังจากการปราบปรามอย่างหนักหน่วง มีการกำหนดโทษไว้อย่างรุนแรง ทั้งผู้ค้าผู้เสพมีค่าหัว ถูกส่งเข้าคุกไปหลายราย ส่งไปประหารชีวิตก็มาก น่าคิดจริงๆว่า รัฐบาลจะมีมาตรการรับมืออย่างไร กับสิ่งเสพติดที่มอมเมาคนในชาติอย่างถูกกฎหมายเช่นนี้ เพราะจากนโยบายแห่งชาติที่นายกรัฐมนตรีได้ส่งเอกสารไปยังคณะรัฐมนตรี ลงวันที่ 18 ธันวาคม พุทธศักราช 2547 โดยใช้ชื่อว่า คำประกาศนโยบายและเป้าหมายเมืองไทยแข็งแรง รัฐบาลมีนโยบายที่จะส่งเสริมให้คนไทยอยู่เย็นเป็นสุข ทั้งกายใจ สังคมและปัญญา สามารถดำรงชีพบนพื้นฐานของความพอดี พอประมาณอย่างมีเหตุผล ภายใต้ปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียง ตามพระราชดำริของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว จึงประกาศวาระแห่งชาติ 17 เป้าหมายด้วยกัน โดยในข้อ 8 ระบุชัดเจนว่า คนไทยจะต้องลดการบริโภคเครื่องดื่มแอลกอฮอล์และยาสูบ และในข้อ 14 มีใจความว่า คนไทยจะต้องลด ละ เลิกอบายมุขและสิ่งเสพติด จากนโยบายดังกล่าวจะเห็นว่า การนำธุรกิจน้ำเมาเข้าตลาดหลักทรัพย์ เป็นการสวนกระแสนโยบายรัฐบาลอย่างยิ่ง เพราะการที่ธุรกิจใดๆจะเข้าตลาด มีข้อกำหนดว่า กิจการจะต้องเติบโตขึ้นกว่าเดิม อย่างน้อยปีละ 5-10% มิฉะนั้นจะทำให้ตลาดเสียหาย ดังนั้นเมื่อน้ำเมาเข้าตลาดหลักทรัพย์ ยอดขายก็เพิ่มขึ้น และแน่นอน คนก็จะเมามากขึ้น จึงเป็นเรื่องที่คนไทยทุกคนจะต้องขอให้รัฐบาลช่วยทบทวนว่า หากยินยอมให้ธุรกิจน้ำเมาเข้าตลาดหลักทรัพย์ แล้วนโยบายแห่งชาติที่จะพัฒนาศักยภาพของคนไทย ให้อยู่เย็นเป็นสุขทั้งกายใจ สังคม และปัญญาจะเป็นจริงได้อย่างไร ความรักตัวเองเป็นพื้นฐานของมนุษย์ทุกคน แต่ในสังคมที่เราต้องอยู่ร่วมกันนี้ เราควรจะต้องเผื่อแผ่ความรักให้กับบุคคลที่อยู่รอบข้างด้วย เพื่อเราจะได้อยู่ร่วมกันอย่างมีความสุข สังคมจะพัฒนาไปได้ดี เราจะต้องสร้างกำแพงทางศีลธรรม ต้องปลูกฝังให้คนในชาติ มีความคิดเห็นที่ถูกต้อง รู้จักละอายต่อบาป ปูพื้นฐานคนรอบตัว ให้รักและปรารถนาดีต่อกัน การที่มีคนกลุ่มหนึ่ง มองเห็นแต่ประโยชน์ของตน พยายามผลักดันธุรกิจน้ำเมาเข้าสู่ตลาดหลักทรัพย์ โดยหวังจะให้คนซื้อหุ้น เพื่อที่ตนเองจะได้รับเงินทุน โดยไม่ต้องจ่ายดอกเบี้ยกับธนาคาร และไม่ต้องรับผิดชอบในการจ่ายคืน หากกิจการไปไม่รอด ก็ไม่ต้องชดใช้ เพียงแค่นำหลักทรัพย์ไปขายทอดตลาดแล้วนำมาแบ่งกัน เจ้าของกิจการไม่มีอะไรเลยที่จะต้องรับผิดชอบ สิ่งที่เขาต้องทำคงมีเพียงแค่ การเฝ้าระแวดระวังลูกหลานของตน ไม่ให้ตกเป็นทาสของน้ำเมาเท่านั้น ทั้งนี้เพราะเขาตระหนักแก่ใจตนเองเป็นอย่างดีว่า ธุรกิจน้ำเมามีข้อดีตรงที่ช่วยสร้างความมั่งคั่งให้กับครอบครัวของตนเอง แต่ผลผลิตคือน้ำเมาที่ถูกจับใส่ขวดสวยๆหลากหลายรูปแบบนั้น ไม่เคยให้คุณแก่ใคร ความคิดเช่นนี้ไม่ผิด แต่ออกจะเป็นการขาดความรับผิดชอบต่อส่วนรวม และขาดความปรารถนาดีต่อเพื่อนมนุษย์ไปสักหน่อย หากเราปล่อยให้ความคิดดังกล่าว แพร่กระจายลุกลามไปเรื่อยๆ ในอนาคต อาจจะมีธุรกิจอบายมุขอื่นๆ เช่น คาสิโน บาร์ ผับ อาบอบนวด เดินชักแถวเข้าสู่ตลาดหลักทรัพย์อย่างมีเกียรติ และเมื่อวันนั้นมาถึง จะมีคนอีกมากมายที่ต้องร้องไห้ เนื่องจากการพลัดพรากจากบุคคลอันเป็นที่รักซึ่งหลงผิด เสพเครื่องดื่มมึนเมา และตกเป็นทาสอบายมุขต่างๆ ส่งผลให้เสียชีวิตก่อนวัยอันควร และฝันร้ายของคนไทยทั้งชาติ คงจะเริ่มต้นขึ้นอย่างต่อเนื่อง โดยไม่มีวันสิ้นสุด